วันนี้เราจะพามาดูรถหัวลากของ CTT Transport ว่ามีรถหัวลากประเภทอะไรบ้าง มาดูกันได้เลยค่ะ CTT Transport เรามีรถหัวลากให้บริการ พร้อมตอบโจทย์ที่ลูกค้าต้องการแน่นอน 1. รถหัวลาก 18 ล้อ หรือ Flatbed Trailer เป็นรถหัวลากพื้นเรียบที่นิยมมากในอุตสาหกรรมโลจิสติกส์สำหรับใช้บรรทุกของที่มีน้ำหนักมากๆ ไม่มีข้อจำกัดเรื่องขนาด ส่งของชิ้นใหญ่ปลอดภัย เหมาะสำหรับเคลื่อนย้ายเครื่องจักรอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ที่มีน้ำหนักหลายสิบตัน หรือขนส่งของหนักที่รถอื่นบรรทุกไม่ได้ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย 2. คอนเทนเนอร์เทรลเลอร์ รถหัวลาก 18 ล้อ ที่มีตู้คอนเทนเนอร์ เป็นรถที่ถูกใช้งานมากที่สุดสำหรับบรรทุกของได้คราวละมาก ๆ ใช้สำหรับขนส่งระยะไกล ข้ามจังหวัด ข้ามประเทศ เหมาะสำหรับทุกสภาพอากาศ นอกจากนี้ CTT Transport ยังมีพนักงานขับรถที่ถูกฝึกอบรมมาอย่างดี มีทักษะการขับรถที่ชำนาญ ถึงที่หมายทันเวลาและปลอดภัย CTT Transport เรามีรถหลากหลายประเภทให้คุณเลือกรองรับงานได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ เราจัดการให้คุณได้แน่นอน CTT Transport ง่ายครบจบในที่เดียว